สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศจันทร์ศรีดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Warzone สอง จุด ศูนย์ นะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสินค้าใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามาสำหรับ Battle Pass นะครับ Product นี้เนี่ยมันจะมาแทนที่ Battle Pass Bundle ก่อนหน้านี้เลยที่ปกติแล้วเราจะจ่ายแพงกว่านิดหน่อย แล้วก็ได้รับ Token Skip มา ยี่สิบ tier อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ ในซีซั่นสามที่จะถึงนี้มันจะถูกแทนที่โดยทางเลือกการซื้อใหม่ที่ชื่อว่า Blackcell นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา preview พูดถึงกับเจ้าตัวแพ็คนี้กันนะฮะ ว่าราคาเท่าไหร่คุ้มค่าแค่ไหน ทำงานกันยังไงแตกต่างกับ Battle Pass ทั่วไป เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาพยายามเข้าใจแล้วก็รายละเอียดต่างๆ ที่ตอนนี้ทีมงานปล่อยออกมาล่วงหน้าก่อนที่จะถึงซีซั่นสามนะครับ อันดับแรกเลยเรามาเริ่มที่ราคานะฮะ ยี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า นะฮะ ก็ประมาณ หนึ่งพัน นิดๆนะครับสำหรับบ้านเราผมไม่แน่ใจว่าปกติแล้วเนี่ย Battle Pass ธรรมดาที่ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย COD เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณกี่บาทนะ ผมไม่ได้เติม C O D Point นานมากละ คือปกติผมเติมเป็นแพ็คที่มันได้ C O D Point มาเนาะ แล้วก็อาจจะหมุนเวียนการใช้เงินที่ได้มาจากตัว Battle Pass ด้วยอะไรด้วยนะครับ เปิดมาราคาพันเลย ก็ค่อนข้างจะ ระดับหนึ่งนะ ต้องบอกเลยว่าระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าทางทีมงานเองก็บอกมาว่าได้ของกลับไปเนี่ยมูลค่าประมาณ เจ็ดพัน C O D Point เลย คือแบบ เฮ้ย มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วมันมาเป็นในรูปแบบอะไรบ้าง ได้มาด้วยยังไง แบบว่าซื้อแล้วได้เลย หรือว่าจะต้องเล่นเกมไปด้วยอะไรด้วย ก็จะมาแจกแจงให้ฟังเป็นข้อๆๆไปนะฮะ ลำดับแรกเลยคือได้ ยี่สิบ Tier Skip นะฮะ แบบเดียวกันกับในการซื้อ Battle Pass Bundle แบบซีซั่นก่อนๆนะครับ แต่พิเศษสำหรับไอ้ลูกเมียน้อย PlayStation นะฮะ ได้ ยี่สิบห้า นะฮะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงแตกต่างกันนะ ก็นั่นแหละ ถัดมาคือได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย C O D Point ทันทีนะครับ เรียกได้ว่าไงดีอะเหมือนกับเล่น Battle Pass ได้เงินต้นของ Battle Pass คืนมาทันทีเลยนะฮะ ลองเอาไปหักลบกันดูได้นะครับ ถ้าเกิดเราเติม หนึ่งพันหนึ่งร้อย มันจะคิดเป็นเงินกี่บาท แล้วก็ไปหักลบจากไอ้ หนึ่งพัน กว่าบาทของเราเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่นะฮะ ถัดมาก็คือจะเป็นจำนวนที่ปกติเราจะได้กันอยู่แล้วนะครับ ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย C O D Point หากเราเล่น Battle Pass ครบทุก tier นะฮะ ถัดมาคือ Blackcell Operator นะครับ จะเป็นณหน้าทองที่เราเห็นกันในวิดีโอที่ผมให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ ความหรูหราความแพรวพราวของ skin เนี่ย สนใจมากน้อยแค่ไหน ก็ลองเอาไปเทียบกันดูนะฮะ ตอนนี้เรากำลังค่อยๆไล่ค่อยๆไล่เนาะว่ามูลค่ามันจะเหมาะกับอีก หนึ่งพัน เราจริงๆหรือเปล่า ซึ่งในส่วนของ skin กับ Operator เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของรสนิยมเนาะ บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ เพราะฉะนั้นเรื่องของการตีค่ามูลค่าของ สิ่งที่เราได้มาเนี่ยมันแตกต่างกันไปตามแต่ละบุคคลนะนะ แต่ที่แน่ๆนะครับเขาจะมาเป็นโอเปอเรเตอร์คนหนึ่งภายในเกม แล้วก็อาจจะมี skin ตั้งต้นที่ต่างออกไปจากที่เราเห็นนะตอนนี้นะครับ ที่เราเห็นตอนนี้มันอาจจะเป็นแค่ skin ประจำซีซั่นสามนะฮะ ถัดมาก็จะเป็น Platoon Weapon Blueprint ผมไม่แน่ใจว่าใช่ปืน เอ็ม โฟร์ หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรยังไงขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ ก็จะมี Vehicle Skin นะฮะหรือก็คือลายยานพาหนะนะครับ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นลายยานพาหนะอันไหน รวมไปถึงมี Finishing Move ด้วย ก็ไม่รู้ว่าเท่แค่ไหน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เรา preview กันได้เฉยๆนะฮะ ยังไม่รู้ว่าตอนที่ปล่อยออกมาซีซั่นสามจริงๆเนี่ย มันจะเจ๋งและน่าสนใจสักแค่ไหนกัน ถัดมาจะเป็นส่วนของตัว Battle Pass Sector นะครับ เราจะได้รับ Black Cell Sector เริ่มต้นนะฮะ ภายในตัว map แผนที่ของ Battle Pass นะฮะ คือปกติเราจะจำกันได้เนาะว่าตอนเราเริ่ม Battle Pass เนี่ย เราจะอยู่ที่มุมซ้ายเสมอนะฮะ และการที่จะ move ไปยัง sector ต่างๆต่างๆเนี่ย เราจะต้องเคลียร์ sector นั้นๆก่อน ก็จะมี Black Cell Sector โผล่ขึ้นมาใน map นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะโผล่ตรงไหน แต่ว่าหลักๆแล้วการโผล่ขึ้นมาของมันเนี่ยทำให้มันมีจุดสตาร์ทที่ต่างกันนะครับทำให้เราสามารถที่จะไปเริ่มอัพ sector อื่นๆ หรือว่าไปยังจุดอื่นๆ ได้ก่อนแทนที่จะเริ่มจากซ้ายสุดเสมอ แล้วก็จะได้รับความพิเศษในการปลด sector ที่อยู่ติดกันกับ Black Cell Sector อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะทำงานยังไงนะ เดี๋ยวคงต้องขอไปเห็นภาพจริงตอนตัวซีซั่นเข้ามา และสุดท้ายอันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ กับการเพิ่ม Black Cell Only Battle Pass Content นะครับจำกันได้อยู่เนาะว่าแต่ละ sector ใน Battle Pass เนี่ย มันจะมีของรางวัลอยู่ทั้งหมด ห้า ชิ้นใช่ไหมฮะ ก็จะมีชิ้นสุดท้ายที่จะต้องกดให้ครบทั้ง สี่ ชิ้นก่อน แล้วก็กดชิ้นสุดท้ายได้ แล้วหลังจากนั้น section นั้นก็จะถือว่าเคลียร์แล้วก็ไปยัง section ถัดๆไปได้ใช่ไหมฮะ หากคุณเป็นเจ้าของ Black Cell Bundle นะครับ จะมีของชิ้นพิเศษเพิ่มเข้าไปยัง sector บาง sector ด้วย ที่ผมพูดว่าบาง sector เนี่ย เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขาให้ข้อมูลมาว่ามันมีเป็น skin Operator ทั้งหมด สิบสอง อันเลยนะฮะ แต่ sector ใน Battle Pass เนี่ยมันมีทั้งหมด ยี่สิบ ผมเลยไม่แน่ใจว่าอีก แปด sector ที่เหลือเนี่ยเป็นของรางวัลอื่น ๆ หรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่เข้าใจนะตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมีทุกๆช่องเลย ก็คือเป็นของโบนัสชิ้นที่ หก เพิ่มเข้ามานะ หากคุณเป็นเจ้าของ Black Cell Bundle แล้วก็ไม่ต้องใช้โทเค็นในการปลดด้วย คือยังเป็นร้อย tier token เหมือนเดิมนะ เพียงแต่ว่าพอคุณปลด sector แล้ว แทนที่จะถือว่าเคลียร์ได้ของ ห้า ชิ้น คุณได้ของชิ้นที่ หก เพิ่มเข้ามาด้วย แล้วมันมีทั้งหมด สิบสอง skin เลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นโอเปอเรเตอร์ตัวไหนได้ไปบ้าง แล้วก็สวยหล่อมากน้อยแค่ไหนนะฮะ ต้องไปยนกันอีกที และนั่นถือเป็นทั้งหมดที่เรามาฝากกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นแบบเบื้องต้นมากๆเลยนะฮะ มาทำความรู้จักกันกับสินค้าใหม่ ที่จะมาดูดเงินในกระเป๋าเรานะฮะ ไม่มีอีกแล้วนะครับกับอะไรที่ครึ่งๆกลางๆนะ ถ้าคุณสายฟรีก็ฟรีไปเลยนะถ้าไม่มีแล้ว Battle Pass Bundle กิ๊กกิ๊กก๊อกๆนะฮะ ไปทีไปสุดทางนะฮะ กับ ยี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า นะฮะ ยู เอส ดอลลาร์ราคาพันกว่าบาทเลย COD Point ที่ได้กลับมาเหนาะๆเนี่ยตีไปเลย สองพันห้าร้อย COD Point นะฮะ ก็สามารถเอาไปซื้อ bundle สวยๆ ที่จะกำลังเข้ามาในซีซั่นสามได้อีกเช่นเดียวกัน เอาไปพิจารณากันดูนะครับ ยังมีเวลาอีกจริงๆก็ไม่ถึงอาทิตย์แล้วในการเก็บตังค์นะครับทำความเข้าใจกันนะตอนนี้แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมกระเป๋ากันไว้นะฮะ ไม่ต้องไปลงทุนกับปืนฉีดน้ำมาลงทุนกับ skin ปืนในเกมเอาเนี่ยแหละนะ เอาเป็นว่ายังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ